สวัสดีครับแฟนๆเกม Identity ไฟว์ ทุกคน วันนี้เราก็มากันในแมตช์สุดโหดอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นแมตช์เจอเกอิชาครับ ก็ผมเล่นเป็นทหารรับจ้างนะครับ เพื่อนเล่นเป็นผู้อย่างรู้ แม่มดสาว แล้วก็ตาบอดนะครับ ก็ผู้อย่างรู้น่าจะเจอก่อน ก็ไปดูกันเลยนะครับ เปิดมาเครื่องนี้นะครับ เห็นรอยเท้าแหละ ก็ไล่ผู้ยังรู้นะครับหญิงตาบอดก็เพิ่งเข้าเครื่องนะครับ ผู้ยังรู้ก็ไขไปเรื่อยๆนี่นะครับ โดนแล้วหนึ่งที ทหารรับจ้างครับ ดูผีอยู่ แล้วก็ผู้ยังรู้ก็ยังอันนี้อยู่นะครับ คือลบผีไปหนึ่งแมตช์ครับ เขาพังไม้นะ ดูสเต็ปโจนะครับ นี่ครับ นกครับ ใส่นกหนึ่งแมตช์ครับ ตาบอดก็เปลี่ยนเครื่องแล้วเนาะนี่ครับ เครื่องที่เสร็จคือเครื่องแม่มดสาวนะครับ อ๋อ เครื่องตาบอด เนี่ยครับ แม่มดสาวก็มารับตีนแทนเพื่อนนะครับ เป็นรักเพื่อนรักเพื่อนนะครับโอเคครับ ยังมีนกอยู่นะครับแม่มดสาวก็มาให้ทหารรับจ้างฮิวนะครับ ผู้ยังรู้ก็จุกนานมากครับ ผู้ยังรู้ หญิงตาบอดปั่นจะเสร็จแล้วครับ แล้ว ผู้ยังรู้ก็ ผู้ยังรู้จุกนานมากจริงๆครับ ตอนนี้ number one โอเค ผู้ยังรู้ลมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งคนมาช่วยครับ ก็คืออันนี้ปั่นนะครับ เพราะว่าเหลือสองเครื่องก็คือเครื่องตาบอดกับเครื่องเราสองคนนะครับ แต่ว่าตาบอดหาเครื่องไม่เจอนะครับ ก็เลยมาลุมอยู่เครื่องเดียว อ่า อันนี้เพื่อนก็เปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับ ก็ต้องไปถอดเครื่องใหม่ เดี๋ยวแม่มดสาวไปช่วย หลุดครับ หลุด แม่มดสาวรอสาบนะครับ นี่นะครับ สาบอีกรอบแล้วครับ นี่นะครับ ตาบอดก็ยังหาเครื่องไม่เจอครับ ก็เป็นหน้าที่ของ Mercenary นะครับ ที่ต้องปั่น ตาบอดก็ยังคงหาเครื่องไม่เจอครับ เปอร์เซ็นต์ก็มาปั่นเครื่องนี้นะครับ เครื่องสุดท้าย นี่นะครับ เพื่อนช็อก อันนี้ก็จะเริ่มแก้เกมแล้วครับ เพราะว่าเหลือเครื่องเดียวด้วย เดี๋ยวให้ตาบอดปั่นไปนะครับ แล้วเราก็ไปช่วยทั้งสองคนออกมานะครับ ต้อง ต้อง อ่า ข้าม ต้องย่อก่อนนะครับ แล้วก็ข้ามไม้ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวฮันรู้ว่าเรามาจากทางไหน เดี๋ยวตีดักห้องวี ตรงนี้นะครับก็เขาจะตีดักเราครับ ไม่ให้เสียอันนี้ เราก็ต้องแดดลงครับ มันจะได้มองไม่ทัน คือถ้าเขา อ่า ตีตอนเขาลงมาเนี่ย เขาจะไม่เช็ดเลือดนะครับ ทำให้เราจะทำให้มันจะตีเบิ้ลได้อีกทีหนึ่ง อาจจะล้มหน้าห้องวี นี่ก็สวย แล้วก็แดดขึ้นห้องวีอย่างนี้ครับ อ่า จุดเครื่องแล้วครับ สวย สวยงามนะครับ นี่เราก็ไปเปิดประตูนะครับ ฮันก็ดักเสียอยู่หน้าห้องวี เสียมีนกพอดี แมวสาวก็รอประตูครับ รอประตู ฮันหัวร้อนแล้วนะครับ ไล่ผู้อย่างรู้ไม่ตายนะครับ ก็มาไล่ทหารรับจ้าง ไม่เอาครับ เปลี่ยน เพราะว่ามีปลอกแขนเล่นกับเกชาเยอะ นี่ครับ ก็มองไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้แม่มดสาววิ่งสวนไปมองไม่เห็น นี่ครับ ก็เลยพยายามไปอีกประตูหนึ่ง นี่ครับ ตาบอดก็เปิดรอนะครับ ก็ไม่น่ามาทันผู้อย่างรู้นะครับ ก็เลยเสีย เสียหมดเลยก็ ทั้งสองประตู นี่นะครับ ถ้ารับจ้างกับแม่มดก็ออกแล้ว จบแล้วครับ ออกสี่ครับ ออกสี่